เวรีหรือว่า ชื่อเรื่องไหนนะอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวนะ ตายแล้วทำไมฉันลืมชื่อละคร ไฟน้ำค้าง อันนี้ใกล้ใกล้เคียงอันใหม่ที่สุด จริงๆไปย้อนดูได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ดีใจที่ทุกคนถ้าไปย้อนดูทุกเรื่อง ถ้าอยาก comedy หน่อยก็ คู่แค้นแสนรักใช่พันธการ เขยบ้านไร่ ใช้โจจิค่ะไปลองใช้ดูนะคะทุกคนผมนุ่มรื่น มีใครชอบอันนี้ไหมขมิ้นกับปูนะเรื่องแรกของเรา พรุ่งนี้อยากเข้ากล้องเหรอคะ ไม่เอาไม่เรียนอ่ะอู้นี่ นี่ห่าวพี่ติง พูดภาษาเกาหลีไม่เป็นค่ะ พูดไม่เป็นครับ แนะนำคลินิกหน้ายูเรนัสคลินิกครับ อุ๊ยคนดู1,400แล้วเหรอ ทำอะไรกันอยู่ฝนตกไหม ช่วงนี้หน้าฝนหรือเปล่า ถามว่าชอบเรื่องไหนมากสุดเหรอที่เล่นถ้าชอบมากที่สุด มันสนุกกันคนละแบบเนาะแต่ละเรื่องมันก็ เสียงอะไรอะ แต่ละเรื่องมันก็สนุกกันคนละแบบเนาะบางเรื่องก็ดราม่าบางเรื่องก็ comedy บางเรื่องก็แอคชั่น แล้วแต่คนนะว่าเขาชอบแนวไหนเราก็บอกไม่ถูกเราก็ชอบทุกเรื่องค่ะเว้ย ขอบคุณนะคะสำหรับน้องหมวกและหนวดเมื่อกี้ เดือนหน้ามีงานยูเรนัสไหม มีนะคะ มี อุ้ยขอบคุณค่ะ อะไรอะมาจิ้มหน้า อุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ ยูเรนัสมีค่ะ เดือนหน้าน่าจะ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีว่า วันไหน แต่มีค่ะ อุ้ยน้องดาว ขอบคุณค่ะ มันคืออะไรอ่ะ น่ารักจังเลยอันเมื่อกี้ งานยูเรนัสต่างจังหวัดไหม เหมือนจะในกรุงเทพนะคะ ขอบคุณค่ะ ชูชี้มานั่งทำอะไรตรงนี้ มีงานคู่เข้มไหมมีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอเข้ม พี่กันมาเหรอ อุ้ยสีฟ้าน่ารัก ขอบคุณค่ะแม่ พี่กันมาเหรอ พี่กันไหนอ่ะ พี่กันหนูใช่ไหม พี่กัน อะไรซูชิ พี่กันอะไร มุกชอบกินขนมปังไหม กินได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น เหมือนกินชิ้นเดียวอะไรเงี้ยนานๆที Happy Birthday ย้อนหลังขอบคุณค่ะ ชวนพี่พลอยมาคุย พี่พลอยเขาไลฟ์ด้วยเหรอ นานนานทีมากเขาจะมา อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ แม่ส่งสติกเกอร์มาให้หนูตลอดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ หัวใจส้มคืออะไรนะ เปิดการมองเห็นเหรอ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ มีความรู้สึกว่าไอ้หมวกอันเนี้ยมันเข้ากับเรามากอะ อุ๊ย ปลาหมึกก็น่ารัก เฮ้ย ขอบคุณค่ะ รู้จักพี่มุกจากเรื่องเขยบ้านไร่ ขอบคุณค่ะ อ่านไม่ทันค่ะ ก็อ่านเฉพาะอันที่ทันที่แบบ ทันจริงๆ ที่ขยับไปขยับมานี่ไม่ใช่อะไรนะกำลังเกาหัวให้ซูชิอยู่ อะไรอ่ะ น่ารักจัง อุ้ยขอบคุณนะคะ ใครส่งสติกเกอร์อันเมื่อกี้มา ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย อันเมื่อกี้คืออะไรอะ กินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินเลยค่ะ รู้สึกไม่ค่อยหิว เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ เห็นไม่ทัน ของขวัญเหรอ ชอบตั้งแต่มัทุรสโรกัน ขอบคุณครับ หลายๆคนชอบมัทุรสโรกัน มุกก็ชอบ หมักโอ้ย ขอบคุณค่ะ อุ้ย เป่าปุ๊บหายเลยอะเค้ก ดูแลหุ่นยังไงล่ะคะ พิลาทิสบ้าง คุมอาหาร 100% แล้วก็พิลาทิสควบคู่กันไป แล้วก็ทำเครื่องยกกระชับแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยกกระชับ <laughs> บ้าง ปนๆกันไป แต่หลักๆจะเป็นเรื่องแบบการคุมอาหารเป็นหลักค่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ส่งสติกเกอร์ทุกๆอย่างมาให้ อุ๊ย ลูกอม เฮ้ย ดอกไม้พูดผิด ขอบคุณค่ะ หัตถการเหรอคะ หัตถการจริงๆ หัตถการ เครื่องยกกระชับอย่างนี้เหรอ เลเซอร์บ้าง กระชับบ้าง ก็ทำค่ะ มันก็ควบคู่กันไปหลายๆอย่าง แสดงละครอยู่ค่ะ ยังไม่หายไปไหนนะ เรายังเล่นละครอยู่ ซีรีส์จะฉายเมื่อไหร่ ใกล้แล้ว เอาเป็นว่าใกล้แล้ว ยังแบบไม่รู้วันชัวร์ๆเวลาชัวร์ๆแต่ว่าทุกๆอย่างก็ใกล้พอสมควรแล้วค่ะ 4 ปีที่แล้วพี่คือไอดอลหนู แล้วตอนนี้พี่เป็นอะไร น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักไม่คงที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สูง 165 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้คนมาดู 2,000 แล้ว แปลกมาก แปลกมาก ทำไมวันนี้คนดูอยู่ อุ้ยยูนิคอร์นพร้อมกับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ปีหน้า 30 แล้วพร้อมไหม พร้อมกับอะไรคะ 30 เพิ่งเริ่มต้น มันเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นค่ะ <laughs> น่าจะหายไปนานคนคิดถึง หรอ มุกหายไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ ไปนั่งทำสมาธิเข้าฌานแป๊บหนึ่งก็เลยหายไปนาน เขาว่ากันว่า 30 เพิ่งเริ่มต้นนะคะ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข อุ้ย ดอกทานตะวัน ขอบคุณค่ะ อุ้ย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งสติกเกอร์มาให้ มีผลงานอะไรบ้าง พี่มุกอายุเท่าไหร่ ถ่ายจบยังซีรีส์ ยังไม่จบ ทำไมทุกๆคนถามว่ามุกยังถ่ายละครอยู่ไหม ถ่ายสิคะ หนูยังต้องถ่ายอยู่ หนูยังทำงานอยู่นะทุกๆคน ละครช่องไหน เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีค่ะ ก็มีโปรเจกต์หนึ่ง Decalcomania Calcomania ถ้าเราหายไปแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะตัดปะ ขอหายไปแป๊บหนึ่งได้ไหม ถ้าหายไปมันจะหลุดปะ ต้องไปเอาของอ่ะ เราปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วเข้าใหม่ได้ไหม เรากดปิดแป๊บหนึ่งแล้วเราเข้าใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาใหม่ละกัน